แล้วความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าแอน
100%
ฮะ
เป็นเบอร์หนึ่งนะบอกยังไงซะเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาถ้าแอนมาอยู่บนเวทีสาวน้อยสาวน้อย กลุ่มแฟนเพลงแฟนคลับมันก็กว้างขึ้น มีทั้งค่ายเพลง มีทั้งช่อง YouTube
หลังจากที่เป็นกระแสข่าวอยู่ตั้งนานสำหรับนางเอกหมอลำหมายเลข1แอน อรดี ว่าจะไปสังกัดหมอลำคณะไหน ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้า 9 โมงเช้า ก็เห็นโพสต์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็สงสัยว่าจะมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงหรือไม่ แต่แม่ยายหันเองในความรู้สึกในความเชื่อลึกๆแล้ว ก็คือมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง 100% หลังจากที่ได้พูดคุยกับทีมผู้บริหาร 2 คน 3 คน และก็มีความเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น แต่บางทีเราก็พูดไม่ได้ รอจังหวะทาง เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าผู้บริหารประกาศอย่างเป็นทางการก่อน ซึ่งวันนี้ก็ประกาศออกมาแล้ว ถามทีมงานแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ว่า ถ้าแอน อรดีมาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ก็คือมาแล้วล่ะ เราจะเห็นอะไรบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้า
อันนี้ต้องขอตอบก่อนนะครับเรายังไม่ได้คุยงานกันเลยครับ <laughs> อันนี้เรายังไม่ได้คุยกันจริงๆครับเพราะเพิ่ง เราก็พอทราบมาระยะหนึ่งแต่ว่ายังไม่ชัวร์ 100% นะครับ ก็วันนี้ 9 โมงเช้านะครับก็ถือว่าเลข 9 เป็นเลขมงคลใช่ไหมครับเราก็ เป็นความดีใจอย่างยิ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ได้ ศิลปินอันดับหนึ่งนะครับก็คือนางเอกอันดับหนึ่งเนี่ยมาอยู่สังกัดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับส่วนเรื่องงานนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องบีบกันไปเรื่อยๆครับคือตอนนี้เรายังไม่ได้คิดคอนเซปต์อะไรเลยครับก็คือกำลังจะเริ่มนะครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ก็คือกำลังจะเตรียมงานเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ครับ
ในฐานะที่เป็นแอดมินเคยรู้มาก่อนหรือว่าทราบมาก่อนไหมหรือว่าเบื้องลึกว่ามาจริงๆ 100% ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เหรอครับ
ได้พูดคุยกันไหมในกลุ่มแอดมิน
ก็คุยนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง คือเราไม่รู้ว่าจะมา 100% หรือเปล่าเท่ากับวันนั้นที่บอสโพสใช่ไหมครับว่า เราได้คุยเราได้ทาบทาม แอนจริงๆนะครับว่าบอสก็เปิดอกว่าบอสคุยตัวแอดมินทุกคนหรือแฟนคลับสาวน้อยหรือ ทีมงานสาวน้อยทุกคนน่ะ หนึ่งทุกดวงใจนะครับก็คือต้องบอกกันว่าทุกคนอยากได้แอนอรดีหมดเลย นะครับก็คือเป็นนางเอกที่แบบทุกคนถูกใจทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบอะครับ แต่ถามว่ารู้ก่อนไหมไม่รู้นะครับก็คือก็ รู้พร้อมๆกับทุกคนวันประกาศตอน9 โมงนี่แหละครับ
ก็คือวันนี้
ใช่วันนี้นะครับก็คือเรารู้คร่าวๆแค่ว่าบอสได้ทาบทามจริงๆนะครับตามที่เราโพสต์ไปนะครับแล้วก็ เราก็ดีใจเป็นข่าวดีมากสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆตั้งแต่คือรอประกาศ9 โมงอุ้ยมันมีอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง ทางบอสก็ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์มานะครับปุ๊บบอสเซอร์ไพรส์มาปุ๊บก็โพสต์ตุ้มไปเลยครับ9 โมง
ในความเชื่อของคนดูนะ หลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดตัวว่า เปิดตัวเปิดซองคำถามแล้วก็เปิดคำถามว่าถ้าแอน อรดีมาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันจะเป็นยังไงรูปแบบจะเป็นยังไงอันนี้เป็นคำถามมาตลอดเป็นเดือนๆเลยนะ
ครับ ก็อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับนะครับว่า เราจะคือยังไงก็ต้องเป็นนางเอกอยู่แล้วถูกต้องไหมก็คือเดี๋ยวก็ต้องดูบทบาทไปว่า เราจะเล่นเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า พี่เชื่อว่านะครับว่าแอนเก่งแอนทำได้ทุกฉากอยู่แล้วครับ
ในกลุ่มแอดมินหรือว่ากลุ่มแฟนคลับ มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยไหม
ในกลุ่มแอดมินเห็นด้วยหมดครับในการที่ได้แอนอรดีมาเป็นนางเอกนะครับกลุ่มแฟนคลับสาวน้อยเองนะครับ ยังไม่เห็นคอมเมนต์ที่ เกี่ยวกับเรื่องแอนว่าไม่ชอบแอนอะไรครับมีแต่ว่าคอมเมนต์เชียร์เชียร์เชียร์อย่างเดียวนะครับเท่าที่เห็นมานะครับ
เบื้องลึกๆแล้วพอทราบค่าตัวไหมว่าเท่าไหร่
โอ้ยอันนี้ต้องขออนุญาตนะครับอันนี้ต้องเป็นคำตอบของบอสนะครับว่าค่าตัวแต่ละคนเท่าไหร่คือทางแอดมินเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่าค่าตัวนางเอกหลัก เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับอันนี้ต้องขออนุญาต ให้บอสเป็นคนคืออันนี้ค่าตัวส่วนมากทุกวงก็จะไม่มีการตอบกันเนาะมันจะเป็น ที่บอสตกลงกับ คุณแอนอรดีครับ พี่มองว่าในการจ่ายค่าตัวนะครับก็คือแอนน่ะ เก่ง
อืม
ครบด้านนะครับก็คือ มันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อใช่ไหมครับพี่ป๊อปว่า
ใช่จ้ะ
ค่าตัวเขาขนาดนี้นะครับเราให้ขนาดนี้ค่าตัวเขาขนาดนี้เขาเก่งเขารำได้ร้องได้เขาคือมันได้หลายบทบาทนะครับเข้าใจว่าคือมันก็สมกับ ค่าตัวที่เขาเรียกมาบอสก็เลยต้องตัดสินใจ ได้แอนอรดีมาคงจะประมาณนี้นะครับ
คือได้คุยกับบอสโจหลายครั้งแล้วก็บอสโจก็มีคำถามมาหลายครั้งเหมือนกันว่าถ้านางเอกแอนอรดีมายืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง รูปแบบโชว์งานแสดงจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนถ้ามีหรือไม่มีแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ก็ได้คุยกันมานานพอสมควรก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็ก่อนที่จะมีคำถามว่าถ้านางเอกแอนอรดีจะย้ายมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นแบบไหนก็พูดมาก่อนหน้านั้น
ครับ ครับ
ถ้าแอนอรดีจะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไปได้ขนาดไหน แม่บ้าน
ครับ ครับ
บอสโจก็เลยหลุดปากออกมา ก็เลยรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ คราวนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็ดูบรรยากาศในโลกโซเชียลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมาว่าจะไปคณะนั้นคณะนี้จะไปคณะไหน สุดท้ายก็มาจบที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่า ทุกคนดีใจมากนะครับโดยเฉพาะ ทีมงานแอดมินเองนะครับที่ได้นางเอกหมายเลขหนึ่งมาอยู่อันนี้ต้องบอกชื่นชมจริงๆนะครับว่าตัวพี่เองครับก็ติดตามแอนอรดีมา สักระยะหนึ่งนะครับดูในเรื่องของผลงานดูในเรื่องของ คือครบทุกอย่างนะครับมันก็แบบเป็นความดีใจนะครับของทางวงทางผู้บริหารหลายๆท่านนะครับแล้วก็ทาง ต้องบอกกันว่าทางแอดมินทุกคนอ่ะตื่นเต้นมากถ้ารู้ว่าปุ๊บนางเอกออ่างมาเนี่ยตั้งแต่แรกพี่เชียร์ว่าต้องเป็นแอนอรดีแน่นอนครับ
ใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่แรกอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองนะ
อืม
บอกว่าถ้ามีนางเอกมาเนี่ยพีทเองอยากได้แอนอรดีนะครับ
และก็ได้จริงๆอ่ะ
คือแบบ แล้วก็ได้คือแบบไม่รู้อันนี้ไม่ได้คุยกับบอสมาก่อนนะครับว่าคือตัวพีทเองอ่ะพี่ชอบนะ คือที่พีทไปดูปฐมบ่อยๆอ่ะพี่ชอบแอนอรดีนะครับคือเขา ไม่รู้เขาเป็นนางเอกที่แบบ โอเคสำหรับเราเราชอบเขาอ่ะเราดูเขาแล้ว
ใช่
เราเคลิ้มตามบทบาทที่เขาเล่นนะครับ
เคยได้ยินนางเอกรุ่นใหญ่พรอภิรดีพูดไหมว่าถ้าแอนอรดีจะมาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่พรจะว่ายังไงหรือว่าเก๋สุภัตตาจะว่ายังไง
เท่าที่แม่พรนะครับ เคยเห็นแม่พรโพสต์แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้คุยกันนะเพราะพี่ก็อยู่ต่างจังหวัดก็คือได้คุยกันบ้างเล็กน้อยนะครับในเรื่องของก็คุยตามภาษาเนาะก็แบบว่า พี่พรก็บอกว่านะครับ ก็คือเขาก็ เปิดต้อนรับอย่างดีนะครับมีการจะสอน ในส่วนของรำเพลินให้ด้วยนะครับก็คือแม่พรต้องไม่ห่วงวิชาแน่นอนครับการันตีว่าคนที่เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็มาเรียนส่วนใหญ่ที่มาเป็นพระเอกน้อยนางเอกใหม่เงี้ยครับก็ต้องมาเรียนลำเพลินกับแม่พรหมดนะครับแม่พรไม่ห่วงวิชาครับ
อ๋อ ฤดูกาลหน้าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการเตรียม
ครับ
ที่จะงานโชว์ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่างานโชว์หรือว่าลำเรื่องหรือยัง
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เอาจริงๆนะก็พี่ยังไม่ น่าจะอยู่ที่ทีมครูฝึกแล้วแหละครับแต่ว่าพี่ยังไม่ได้โทรไปถามว่าคอนเซปต์งานเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือทางบอสน่าจะคุยกับทีมครูฝึกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาปุ๊บทีมกับคุยกับทีมครูฝึกลงตัวปุ๊บเนี่ยทีมแอดมินก็จะเข้าไป ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับแฟนคลับได้ทราบครับ
หลายคนสงสัยว่าทีมแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ
ทำไมสาวน้อยถึงได้ก้าวมายืนอยู่ในโลกโซเชียลเป็นเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำเลย อยากรู้จักว่าทำหน้าที่อะไรบ้างทีมแอดมิน
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ อันนี้ไม่ได้ชมพี่ป๊อปนะครับในการเป็นแอดมินของพีทเนี่ย เวลาพี่ต้องบอกว่าแอดมินมีหน้าที่คือประชาสัมพันธ์วงใช่ไหมครับอันดับ1อัน2ก็คือเราเชียร์ศิลปินอันดับ3ก็คือเรารับฟังนะครับความคิดเห็นจากแฟนคลับ อันนี้สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีหัวข้อหนึ่งเวลาที่พีทนะครับอันนี้ต้องบอกตรงไม่ได้ชมพี่ป๊อปว่าเวลาพี่มีคำถามอะไรที่ค้างคาใจ คำถามที่มันไม่สามารถ ออกไปข้างนอกได้นะครับเราก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่เนี่ยพี่ต้องบอกตรงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่พี่นับถือนะครับในวงการหมอลำเนี่ย พี่ก็นับถือพี่ป๊อปนี่แหละครับว่า จำได้ไหมครับว่าเวลาพี่มีปัญหาพี่ก็จะปรึกษาพี่ป๊อปเนาะ อันนี้แหละครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าที่หลักแอดมินก็จะมี3หลักใหญ่ๆนะครับแล้วก็ คือ1ก็คือโปรโมทวง2ประชาสัมพันธ์นะครับ3เชียร์ศิลปินนะครับแล้วก็4แล้วคือรับฟังปัญหารับฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับแฟนคลับติว่าดีแฟนคลับติตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
ในกลุ่มแอดมินเคยมีปัญหากันไหมว่าเอ๊ะถ้าพระเอกย้ายเข้ามาถ้านางเอกย้ายเข้ามามีทั้งกลุ่มเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มแอดมินน่ะมันมีแค่ไม่กี่คนใช่ไหมครับพวกเราอ่ะจะทำงานเป็นทีมเราจะคุยกันนะครับทุกๆครั้งนะครับ เกือบทุกครั้งนะครับในการทำงาน ว่ามีอันนี้มานะเราต้องช่วยกันดันเราต้องช่วยกันโปรโมทอย่างเงี้ยครับ ส่วนจะ มีปัญหาไหมมันมีแค่เล็กน้อยครับบางทีการที่เราไม่ได้เจอหน้ากันเราใช้ ภาษาเขียนในการสื่อสารเนี่ยมันจะไม่ลงตัว 100% ครับบางทีมันตีความหมายกันผิด
อืมแล้วคำถามสุดท้าย
ครับ
ถามว่ามันมีคลิปไหนหรือประเด็นไหนที่ดันแล้วไม่ไปไม่สุดมีไหมสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถามว่ามันมีคลิปไหนที่ดันแล้วคือคลิปมันเยอะมากครับที่เราทำกันแล้วก็ทางบอสทำใช่ไหมครับแล้วก็ เวลาบอสปล่อยลิงก์มาปุ๊บเราก็ดันกันตุมตุมถามว่ามันมีคลิปไหนไหมมันแทบจะไม่มีเลยครับพี่ป๊อปคือแฟนคลับให้การต้อนรับดีแล้วอีกอย่างหนึ่งทางด้าน YouTube ก็คนติดตามก็ 800,000 ใช่ไหมครับ ทางด้านเพจก็ 200,000 อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่า มัน ดันแทบจะ ไม่มีที่มันไม่ประสบความสำเร็จอะครับมันก็คืออยู่ระดับหนึ่งเราพึงพอใจระดับหนึ่งเนี้ยครับ
พอมาถึงวันนี้อะไรคือความสำเร็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฐานะที่เราเป็นแอดมินสาวน้อย อยาก
ในความสำเร็จในความที่เราภาคภูมิใจใช่ไหมครับพี่บ๊อบ
จ้า
ก็ส่วนหนึ่งพี่ก็ภาคภูมิใจนะครับว่าเราไม่ใช่คนอีสานนะครับ เราเป็นคนภาคกลางแต่ว่าสามารถทำหน้าที่แอดมินของวงหมอลำได้นะครับก็คือเป็นความภาคภูมิใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือความภาคภูมิใจคือเราได้แบบ มีส่วนร่วมอะครับในการสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ แล้วก็ ทำให้คนแบบรู้จักเราเยอะขึ้นนะครับพี่ป๊อปได้มิตรภาพได้เพื่อนที่ดีนะครับหลายๆกลุ่มหลายๆคณะ
จะฝากถึงอะไร ให้กับนางเอกหมอลำหมายเลขหนึ่งแอน อรดี เชิญได้เลยค่ะ
ฝากถึงนะครับคุณแอนอรดีนะครับว่าในฐานะที่พิชเป็นแอดมิน ก็ ขอบคุณที่คุณเลือกเรานะครับคุณเลือกทีมคุณเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฐานะที่พิชเป็นแฟนคลับของแอนอรดีพิชต้องบอกว่า ขอบคุณมากๆดีใจอย่างยิ่งที่คุณมานะครับ อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราอยากเห็น มานานมากๆเลยครับว่าคุณแอนจะได้ ก้าวขึ้นสู่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สำหรับการให้สัมภาษณ์วันนี้ขอบพระคุณผอ.พีทอีสานไกด์สาขาจันทบุรี
จัน
ซึ่ง
ครับ
เป็นฐานะแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้เบื้องลึกเบื้องใน รู้ทุกสิ่งทุกอย่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยมาสัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ